ที่เผ็ดที่สุดในโลกนะคะ เผ็ดยันไส้แตก เผ็ดยันนรก เผ็ดหูหลับตับไหมเผ็ดคักเผ็ดแน่ เผ็ดโพดเผ็ดโพ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Linping Story นะคะ วันนี้นะคะก็คือจะมาทำคอนเทนต์นะคะ เกี่ยวกับการกินมาม่าเผ็ดนี่นะคะ จะเป็นตัวนี้ อันนี้เขาเรียกว่ามาม่ามาเลเซียนะคะ ซึ่งหลินก็เพิ่งไปได้มานะ มาม่าตอนนี้มันก็ดังในตั้งแต่ 2-3 ปีคืนหลังได้แล้วมั้ง แต่ว่าตอนนั้นน่ะหลินไปอยู่ไหนมาก็ไม่รู้ ไปอยู่ในรูหรือไปอยู่บนต้นไม้มาก็ไม่รู้นะ ก็คือไม่ได้กินนะคะ แต่ว่าเพิ่งมาได้นะคะ คือตอนนั้นเราก็หาซื้อแต่ว่ามันไม่มีไง เซเว่นแถวบ้านเราก็ไม่มีนะ โทรการสั่งมาจากทางเว็บนะคะ ก็พอดีเลย เป็นครั้งแรกที่จะได้กินก็คือวันนี้นะคะ ซึ่งก่อนอันนี้ก็ไม่ได้ทำการ test กินมาก่อนเลยนะ แต่หลินก็ได้ดูหลายๆคนที่เขารีวิวไว้อยู่นะคะ ว่าแบบ กินแล้วมันเป็นอะไรไงอย่างเงี้ย วันนี้ก็เลยจะจับมากินเป็นครั้งแรกแล้วก็ถือโอกาสมารีวิวด้วยเลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ความเผ็ดระดับล้านเนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ ให้ช่องของหลินด้วยนะคะ โอเคทุกคน ก็คือวันนี้มันมีด้วยกัน 3 กล่องนะคะ แต่ว่าหลินก็คงจะไม่ได้กินทั้ง 3 กล่องหรอก ก็ว่าจะลองกินก่อนสักกล่องหนึ่งนะคะ ซึ่งลักษณะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ บล็อกเกอร์ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตารอบๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ ซึ่งตรงนี้ทุกคนเห็นปะด้านหลังก็คือเขาก็จะบอกขีดจำกัดเห็นปะ ระดับของความเผ็ดนะในส่วนผสมของซอสเนี่ยจะมีส่วนผสมของ Ghost Pepper ซึ่งเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกนะคะทุกคน เราก็ไม่เคยกินเหมือนกัน เรากินแค่พริกในประเทศไทยแล้วก็คงคิดว่าพริกที่เผ็ดที่สุดก็น่าจะเป็นพริกขี้หนูปะแต่เขาบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยพริกที่เผ็ดที่สุดเนี่ยก็คือระดับความเผ็ดจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึง 100,000 ชูนะคะ แต่อันนี้มันเผ็ดระดับ 1 ล้านชูนะ ซึ่ง ก็ไม่เคยลองเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะทำการต้มเลยละกันนะคะ แกะก่อนเนาะว่าข้างในมันเป็นลักษณะยังไงนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนเห็นพร้อมกันนะอ๋อ คือแบบเปิดได้สวยมากทุกคนดูดิ เฮ้ยกลิ่นลอยมาแล้ว ก็โอเคหอมนะ ก็คือเดี๋ยวจะกินในถ้วยนี้ไปเลยนะคะ โอเคนะคะ ก็จะเหมือนมาม่าทั่วไปค่ะทุกคน ในนี้นะคะ ก็จะมีพริกนี่ แล้วก็จะมีช้อน ตอนแรกเราก็นึกว่าช้อนหักนะ ตอนสมัยเป็นเด็กยังจำได้เลยว่ากินมาม่าครับครั้งแรกนะคะ ไม่รู้ ด้วยความที่เราเป็นเด็กบ้านนอกไง เราไม่รู้เราก็อีแม่ซ่อนหักว่าสั้น <laughs> นี่นะคะ เส้นมันก็จะสีดำประมาณนี้นะเห็นปะโอเค เดี๋ยวเราไปใส่น้ำกันนะคะ เราได้ทำการลวกเส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เส้นก็จะเป็นอย่างนี้ควันออกเยอะมากเลย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สีดำเนาะ Charcoal ปะเขาเรียก charcoal ทำการเทนี้เข้าไปนะคะเนี่ยแหละเขาบอกว่ามันคือแบบที่สุดนะ number one เลยก็อยากจะเห็นหน้าตาของ Ghost Pepper จังเลยอะเป็นลักษณะหน้าตาไงอุ้ยซอสคือหอมมากทุกคนไม่มั่นใจนะว่าเส้นเนี่ยเผ็ดหรือเปล่าก็ลืมชิมใครที่เคยกินมาก่อนหน้านี้แล้วอะก็คอมเมนต์ได้นะว่าเส้นมันอะมีความเผ็ดไหมนะคะพยูนฝากทิ้งหน่อยเทเข้าไปแล้วเป็นประมาณนี้หุยดูดิคนแป๊บนะคะทุกคนคือสีโหดมากอะมันยังแยกไม่ออกหรอกทุกคนเพราะว่าเส้นมันสีดำไงแล้วก็ซอสมันก็เป็นสีแดงด้วยอะไรเงี้ยโอ้โหกลิ่นแสบจมูกมากแต่มันได้ไม่เยอะนะแต่มันก็น่าลองมาทุกคนถ้าหิวมากๆเนี่ยกิน3คำก็น่าจะหมดมั้ง3คำก็น่าจะหมดมั้งมาดูกันนะคะว่าวันนี้แบบมันจะเผ็ดทำให้น้ำตาเราไหลหรือเปล่าแต่ต้องบอกก่อนนะว่าในส่วนตัวของหลิงนะหลิงก็เป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วชอบกินรสเผ็ดกับรสเปรี้ยวนะคะจะไม่ชอบกินหวานกับเค็ม
Okay. Nope.
คำแรกนะคะใหญ่ๆไปเลยผู้ชายดูอยู่ก็ยังตกใจว่าป้าภาษาเขากินเขาคำใหญ่แท้อะไรประมาณ ก็ <laughs> คำแรกนะ มันยังมีความเค็มความนัว แต่ไม่สู้ความเผ็ดทุกคนความเผ็ดนำนะคะแล้วคือแบบเผ็ดจนแบบ ออกร้อนน้ำลายแตกแล้วคือแบบมันขึ้นจมูกขึ้นหน้ามันทำให้แบบ <laughs> มันก็เผ็ดอยู่นะแต่นี่ก็เป็นคนกินเผ็ดเหมือนกันนะคะเผ็ดอยู่ทุกคนนะคะแต่ในส่วนตัวคนที่กินเผ็ดอยู่แล้วก็เผ็ดก็ยังยอมรับว่าเผ็ดแต่ก็ไม่ได้เผ็ดมากนะถ้าเทียบกับมาม่าไทยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยังเผ็ดกว่านะคะคำที่2จะเป็นยังไงตอนนี้น้ำลายเริ่มแตกแล้วทุกคน <laughs> โคตรทีค่ะมาม่าติดฟันนะคะทุกคน <laughs> แค่คำแรกนะก็ทำให้เหงื่อซัดได้ว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะนะคะคำที่2แต่มันหอมนะ ถ้าใครที่ยังไม่กินข้าวไม่แนะนำนะ คือมันเผ็ดจนแสบท้องเลยมันร้อนท้องด้วยนะคะ เผ็ดจริงคำที่3กันนะ <laughs> นี่ยังไม่ได้กินน้ำเลยนะทุกคนแต่ว่าก็กินอะไรรองท้องมาแล้วแหละ โอ้คิดว่าจะกินสัก3คำมันไม่ได้ว่ะทุกคนนะคะเริ่มชาแล้วเริ่มร้อนร้อนปากแล้วเอาแล้วนะคะทุกคน แต่ในส่วนตัว นี่ก็ว่านี่เป็นคนไม่กินเค็มไงคะทุกคนแต่ความเผ็ดก็คือสุดยอดเลยค่ะเหมือนกินส้มตำที่ใส่พริกเผ็ดมากๆอ่ะ คำที่3นี่คือแบบรู้ซึ้งมากยังเหลืออยู่นิดนึงเผ็ดเผ็ดมากขอน้ำให้พี่หน่อยน้ำเย็นๆนะมาม่าถ้วยเดียวกิน5คำหมดอ่ะคำที่4ค่ะทุกคน คำที่4ก็ยังเผ็ดแล้วก็มีความเค็มอยู่นะคะแต่ก็ยังทนได้มันแค่เผ็ดจนเหงื่อออกน้ำตายังไม่ออกน้ำมูกยังไม่ไหลนะคะทุกคนน่าได้อีกคำหนึ่งอยู่ขอกินน้ำก่อนนะคะทุกคน กินไป4คำนะคะทุกคนมันก็เผ็ดอยู่นะ แต่เฮ้ยน้ำมูกเริ่มไหล โอเคสำหรับ Linping Story แล้วนะคะคน sub 300 ล้านนะคะจะไม่กินหมดก็ไม่ได้เนาะ <laughs> คำสุดท้ายนะคะทุกคนคำสุดท้ายสู้ๆ หมดแล้วค่ะทุกคนนะคะมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกนะคะมาม่ามาเลเซียนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนส่วนตัวหลินนะเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วหลินก็ว่ามันเผ็ดเผ็ดจริงเผ็ดมากก็อยากจะบอกว่าใครที่ไม่กินเผ็ดเนี่ยรับรองคำเดียวรู้เรื่องจริงๆแต่คนที่กินเผ็ดอย่างหลินน่ะก็สามารถกินได้นะคะ เดี๋ยวก็ต้องมีน้ำด้วยนะแต่ถ้าเกิดคนที่กินเผ็ดมากๆมากๆมากๆเลยเนี่ยก็คือคิดว่าก็น่าจะธรรมดาไหมหลินก็เชื่อว่าต้องมีความรู้สึกว่าเผ็ดบ้างแหละต้องบอกก่อนนะคะว่าลิ้นของแต่ละคนน่ะมันรับรสที่แตกต่างกันชอบแตกต่างกันนะคะแต่ความเผ็ดอะถ้าคะแนนเต็ม5หลินให้5เลยค่ะ ยอมใจนะคะพริก Ghost Pepper ที่เผ็ดที่สุดในโลกนะคะเผ็ดยันไส้แตกเผ็ดยันนรกเผ็ดหูหลับตับไหมเผ็ดคักเผ็ดแน่เผ็ดโพเผ็ดโพจากกันไปด้วยน้ำตาเลยค่ะวันนี้นะคะโอเคค่ะทุกคนนะคะหวังว่าคลิปกินมาม่าเผ็ดคลิปนี้นะคะทุกคนคงจะชอบนะคะหลินอาจจะแบบเพิ่งได้หยิบมารีวิวอาจจะล่าช้าไปนิดนึงนะคะก็สำหรับใครชอบคลิปคอนเทนต์แบบนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหลินด้วยนะคะสำหรับใครที่เคยกินแล้วอ่ะรู้สึกว่ามันเผ็ด หรือไม่เผ็ดยังไงอ่ะคอมเมนต์บอกทีนะคะก็อยากรู้ว่าคนที่ดูอ่ะเขารู้สึกเหมือนกันกับเราป่ะแล้วก็มีคนที่ชอบเหมือนกันกับเราไหมนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะพี่ชายใหญ่ บ๊ายบาย